ไก่ปลาไก่ปลา เราเหรียญบาทมาอีกแล้ว
เร็วเอาเหรียญบาทเราห้าเหรียญน่ะเสือ
อะไรของไอ้แดง
อ๋อมันลงให้เราเองเออนั่นน่ะห้าบาทเราแลกมันแบงค์ยี่สิบ
เนี่ยเหรอ มึงไงไม่ต้องหยิบมากอะ
เล่นยังไง
ก็เล่นแล้วเดี๋ยวเปิดถ้ามี
เอาทับไว้เนี่ยอันนี้
แทง
ตัวที่เรา
ทับไว้
ตัวไหนก็ได้อะที่เราเปิดมามีตัวที่เรา
ลงอ่ะ
อ๋อ
อ่ะแลกสิบบาท
ถ้าถ้าแทงสอง
ยังไม่แลกอ่ะ
เอาลงไปดิ
ตัวนี่ได้ห้าต่อวุฒ
กุ้งเต้าเนี่ยเหรอ
เออเสือป่าอย่างเงี้ยถ้าออกมา
เอ้ย
ดูเนี่ย
มีเสือป่าในนั้นอ่ะก็ได้ห้าต่อ
อะไร
ให้เจอได้
กุ้งเต้าอ่ะ
บาย
เออ
บาย
อ่ะ
อ่าเอาไก่เสือแหละ
แตะ
อ่าคิดเอา
ปลา
อ๋อคนนี้เขาเดี๋ยว
มาเปิดดิ
ปู
อ่ะ
ปูปลาปูปลา
แม่เปิด
มาลงปูปลาหมด
โดนหมดเลยปูปลา
เฮ้ยเพี่ยหมดแล้ว
นี่อะไรอ่ะ
อันนี้ยังอยู่ซับอยู่
แม่ไม่ไปเล่นใช่แทงให้ยายมา
แล้วเนี่ยเต้าไม่มีใครเล่น
เออโดนหมดเลยปูปลา
เต้ามันมา
โอ้ อ้าว อ้าว
ปลาแล้วปลา
ปลา
เฮ้ย
แล้วปูปูอีกตัว
ชาไป
ปูนะ
ปลาสามตัว
อะไรวะ
ไก่ไก่เหรอปลา
ปลาเหี้ยโดนแดกไอ้สัตว์
ปลาสามตัวชายได้สองบาท
ปูโอ้โห โอ้ยแจ๋วเลยใจ